มีคำถามจากทางบ้านถามมาว่า เงินเดือนขึ้นทุกปี แต่ก็ไม่เคยพอใช้สักที มีใครเป็นอย่างนี้บ้างไหมเอ่ย พระพุทธเจ้าทรงสอนวิธีใช้เงินไว้อย่างไร คุณโยม การใช้เงินเนี่ยนะ ถ้าเรารับตังค์มาแล้วอยู่ในกระเป๋าอยากจะใช้อะไรก็ใช้ไปเรื่อยๆเนี่ย เท่าไหร่ก็ไม่พอหรอก เคยมีเพื่อนที่เรียนแพทย์มาด้วยกัน มาหาแล้วก็เล่าถามไถ่ถึงเพื่อนคนอื่นว่าเป็นยังไงบ้างบอกอ๋อมีครอบครัวแล้วหรอกเป็นยังไงเขาบอกว่าถ้าทางจะลำบากนะ เพราะเงินเดือนเดือนหนึ่งแค่แสนกว่า200,000จริงๆมันก็ไม่น้อยนะแสนสองแสนเขาบอกว่าจะไปพอใช้ได้ยังไง นี่คือความเห็นของเพื่อนที่เป็นหมอคนหนึ่งเขาคิดว่าพอใช้มันต้อง 4-5 แสนน่ะมันอยู่ที่ว่าเราจะใช้อย่างไรแสนสองแสนอาจจะไม่พอใช้สำหรับบางคน แต่ว่า 20,000 30,000 อาจจะมีเหลือเก็บสำหรับอีกหลายๆคน มันอยู่ที่การวางแผนการใช้เงิน เพราะฉะนั้นเมื่อเงินมานะ เราต้องวางแผนกันว่าเราจะใช้ทำอะไรบ้าง อันนี้เป็นส่วนค่าเช่าบ้าน ค่าใช้จ่ายประจำที่ต้องจ่ายแน่ๆ เอาเรากันเอาไว้ เราก็ต้องกันเป็นเงินเก็บส่วนหนึ่งด้วยนะ รายได้จะเท่าไหร่ก็ตาม ต้องมีเงินเก็บ แม้เงินเดือนแค่หมื่นเศษๆก็ต้องมีเงินเก็บ จะ 30,000 50,000 แสนหนึ่งก็ต้องมีเงินเก็บ แล้วก็มีการทำบัญชีทุกวัน กลับมาถึงบ้านแค่5 นาทีจดๆว่าวันนี้ใช้อะไรบ้าง มีการวางแผนการใช้เงินและมีการทำบัญชี จะทำให้เราเองใช้จ่ายทรัพย์ได้อย่างมีระบบ แล้วเงินไม่ใช่ว่าพอใช้อย่างเดียว จะเหลือเก็บมีความมั่นคงทางการเงินด้วย เจริญพร